นี่นะครับ ตู้ควบคุมปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ ใช้ได้ขนาดแรง2แรงเลยนะครับ ตู้นี้เพราะว่ามันจะมีตัวแยกนะฮะ ตัวแยกตัวนี้จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ขนาด 10 วัตต์ 1 แผงนะครับ ให้เอามาต่อเข้าตรงนี้นะเบรกเกอร์ตรงนี้ นี่นะครับ มันจะมีช่องให้ต่อเข้าตรงนี้ เบรกเกอร์ขนาด 10 วัตต์นะครับ แล้วก็ มันก็จะเปิดสวิตช์นะฮะมันก็จะชาร์จไฟเข้ามาที่แบตตัวนี้แบตตัวนี้มีหน้าที่เลี้ยงไฟ TIMER กับ magnetic นะฮะคอยเปิดปิดให้นะครับ คือลักษณะจะเป็นงี้ เมื่อเปิดเบรกเกอร์ นี่นะฮะ เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บไฟก็จะชาร์จมาเข้าที่แบตนี้เติม นี่จะเป็น TIMER ตั้งเวลานะฮะเปิดปิดปั๊ม นะครับ นี่คือช่องเสียบ แผงโซล่าเซลล์ของปั้มน้ำนะฮะนี่ฮะ โซล่าเซลล์ของปั้มน้ำ ส่วนช่องนี้ จะเป็นช่องที่เอาสายปั้มน้ำมาเสียบนะฮะก็คือนี่นะฮะตามรูปหน้าตู้เนี่ยฮะ ตู้ก็จะมีแบบว่าเปิด manual แล้วก็เปิดด้วย TIMER ฮะคือหมุนมาทางนี้ก็คือทำงานตามเวลา แต่ถ้าหมุนอย่างนี้มันจะไม่ทำงานคือเครื่องปิดอยู่นะครับ นี่ฮะพอหมุนมาทางนี้นะฮะ ทำงานตามเวลานะฮะมาดูในตู้นะฮะ นี่ฮะไฟมันจะติด เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์ลงก่อน นี่นะครับผม